อ่านี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผลจากของการบ่เช็กเบิ่งตะแกรงดีดเข้าหาหม้อน้ำบ่ ตะแกรงกันฝุ่นมันกันง่าไม้กันใบไม้มันครับ <coughs> อันนี้หม้อน้ำรถไถ เปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ แฮ่งบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่ง ไอ้นี่ครับ มันตะแกรงหะ มึงมันแตกครับ รอยตะแกรงเดะนี่ครับ มันสิมีตะแกรงอยู่แผงหน้ามันแม่นบ่ครับ ตะแกรงกันฝุ่นมันน่ะ มันหะตัวนี้คักหลายครับ เบิ่งรอยมันหะครับ หะสีกันคักหลายจนซอดครับ ตรงนี้ก็กำลังสิซอดอีกแล้ว เบิ่งรอยมันหะนะครับ เห็นบ่เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเนาะ ผลผลของการตะแกรงโยกได้ตะแกรงมันดีดเข้าไปหาหม้อน้ำครับ ก็ได้เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเชื่อมมันก็น่าสิได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าบ่ได้เอาไปเชื่อม เปลี่ยนเลยพากันเปลี่ยน <coughs> เพราะว่าถ้าเชื่อมมันเที่ยมันได้ท่าเป็นมื้อสองมื้ออีกก็ซื้อใหม่มาเลย สี่พันกว่าบาทบ่ครับซื้อร้านทางนอก ซื้อร้านในศูนย์คูโบต้าแปดพันห้าว่าซั้นเดะ เปลี่ยนเทิงพัดลมเทิงอันนี้เทิงหม้อน้ำแล้ววะครับ ได้ม้างมาแล้วก็เลยเปลี่ยนพัดลมพร้อมพัดลมก็กรอบเบิดแล้ว ปลายก็แตกลิ่มเบิดแล้ว นี่ล่ะครับหม้อน้ำ มันก็น่าสิใช้ได้อยู่ดอก ต้องไปถามช่างเขาซะก่อนเขาน่าสิเชื่อมได้บ่ แต่ว่าผมว่ามันเชื่อมได้อยู่แล้วล่ะ เชื่อมแต้มคองนี้มาแล้วก็มาแต้มคองนี้อีก แล้วก็สิแต้มตรงนี้อีก แล้วก็สิน่าสิได้แต้มจุดอยู่นี่อีก เพราะว่าผมเห็นว่ามันรูน้อยน้อย มันก็สภาพดีดีอยู่นี่ครับถ้าเชื่อมได้นี่ นี่ล่ะครับ ผมบอกพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งตะแกรงมันแหน่เด้อครับ ตะแกรงหน้า อย่าให้มันไปติดกับหม้อน้ำคักหลาย มันหะครับตะแกรงหน้ามันน่ะ เชือกหาเชือกมัดดึงให้มันดึงออกมาทางหน้าพี้มัดค้างไว้โลดอย่าให้มันดีดคืนเข้าไป เอาครับก็ส่ำนี้ล่ะ บอกต่อกันไปให้ระวังตะแกรงหน้ามัน ตะแกรงดักฝุ่นมัน